กระจูดรายาตอนนี้ที่นราธิวาสต้องบอกว่าออเดอร์เนี่ยฉ่ำมากเลยนะคะหลังนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยพาไปโกอินเตอร์ที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้จะได้คุยกับคุณกุเวรายะกูโนประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านปลูกกาบแดงหรือว่ากลุ่มกระจูดรายาเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับค้าแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กะยะค่ะรู้สึกผันพรื้บ้างคะพอนายกรัฐมนตรีเอากระเป๋ากระจูดรายาของกลุ่มไปใช้ในโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็ ไม่คาดหวังว่าท่านนายกจะหิ้วกระเป๋าของกลุ่มรายาไปฝรั่งเศสนะคะ
อืม อื
ค่ะ ทางกลุ่มก็ดีใจมากค่ะ
ม ค่ะนี่ถ้าจำกันได้กระเป๋ากระจูดรายาใบนี้เนี่ยก็คือตอนที่ท่านไปเที่ยวใต้สุดใจที่นราธิวาส
ค่ะ ก็คือได้อุดหนุนกลับไปแล้วก็มีโอกาส
แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบให้เป็นของที่ระลึกในโอกาสที่ท่านเดินทางมาในพื้นที่ด้วย
อืม ใช่ค่ะทีนี้กยะขาหลังจากภาพดังกล่าวเนี่ยค่ะที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้คนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นได้รู้จักกระจูดรายาภายในชั่วข้ามคืน ในส่วนนี้ทำให้ยอดขายสั่งซื้อตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ พอโซเชียลออกว่านายกหิ้วกระเป๋ารายาก็ ออเดอร์ก็ปังเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
จากที่ว่า แอดมินเรา ก็แปลกใจว่าทำไมเพจเราเด้งมากจัง
อืม
อืม
ก็คือก็ไปดูในไอจีของนายกก็ดูก็ได้รู้ว่านายกหิ้วกระเป๋าเราไปปารีสเลยค่ะ แล้วก็ออเดอร์ก็ปังมากตั้งค่ำคืนตั้งคืนแรกนั้นตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสองยังไม่หยุดเลยค่ะแอดมิน
อ๋อ
อืม
เรา3คนผลัดกันรับออเดอร์แทบไม่ทันเลยค่ะ
อื
อืมแค่ช่วงเวลาข้ามคืนหลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปเพราะว่าภาพไม่ได้ถูกเผยแพร่ไปเปล่าๆเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีใส่แคปชั่น
ม อืม ใช่
ไว้ด้วยว่าเป็นกระจูดรายาจากจังหวัดนราธิวาสก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตามหาเข้าไปอยากรู้ว่าที่ไหนเป็นยังไงต้องเรียกว่าตอนนี้ท่านนายกทำถึ
รายา อืมว่าที่ไหน ทำถึงใช่ไหม
งมากใช่ก็เลยทำให้มีชื่อเรียกกระเป๋าเอกสารฉบับนี้ว่ากระเป๋านายก กายามองว่ามันจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับคนได้รู้จักกระเป๋ากระจูดรายาของพื้นที่มากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ ก็จากที่ปกติก็กลุ่มเราก็ขายได้ประมาณ 3-4 หมื่นต่อเดือนนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็พอนายกเป็นพรีเซนเตอร์นี่ก็พุ่งกระฉูดเลยค่ะ จาก
อืม
ค่ำคืนนึงก็พุ่งเป็นกับเท่าตัวเลยค่ะแต่ณ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ 5-6 หมื่น 70,000 แล้วนะคะ
โอ
โอ
ได้
้
้5-6 หมื่น70,000นี่ภายในระยะเวลากี่วันคะ
เราจะเรียก 3-4 วันนี้ค่ะ
3-4 วันนี้เท่านั้นโอ้โหกะยะบอกว่าที่จริงอ่ะเป็นเดือนต้องมีรายได้เดือนละนะ3-4 หมื่นแต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ3-4 วัน
เดือนละ อืม อืม 3 วัน
<laughs> 3-4 วันนี้60,000 70,000แล้วกะยะขาถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยคนที่สนใจเนี่ยเขาสามารถที่จะสั่งซื้อได้อีกไหมหรือว่าถ้าหากว่ายังสั่งซื้อได้เนี่ยต้องมีการจองสินค้าล่วงหน้ากี่วันคะ
อืม
ยังสั่งซื้อได้ค่ะแต่ต้องเป็น pre-order ค่ะต้องรอประมาณ3-6 วันค่ะ
อ
อ๋
กว่าจะได้
ืม 3 ถึง
อ
6 วัน
ก็พยายามเร่ง
แต่ pre-order ของกายะนี่ถือว่าน้อยนะ ค่ะกายะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรากำลังเร่งออเดอร์อยู่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยสั่งไปเยอะประมาณสักเท่าไหร่แล้วคะกายะ
ทั้งกลางวันกลางคืนพยายามเร่งให้ลูกค้า ได้รับเร็วที่สุดค่ะสำหรับออเดอร์
โอ้โห
อ๋อ
กระเป๋าทรงนายกค่ะ
อ
อืมได้ข่าวว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นกับแคปรูปส่งไปในเพจให้ดูว่าจะเอากระเป๋าแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดลักษณะแบบนี้ตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะกะ
ืม
ก็ตอนนี้ก็เรา กระบวนก็เรา กำลังการผลิตเราก็ประมาณ10 กว่าใบต่อวันนะคะ
อืมแต่ตอนนี้ก็พยายาม
อ๋อ
พวกกระเป๋า
จะเร่ง
แต่นี่ก็เร่งทำเพื่อให้ทันกับออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ
อืมแล้วก็ยารู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระจูดรายาของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแล้วก็ช่วยสร้างงานให้กับคนในกลุ่มแล้วก็คนในพื้นที่ด้วย
อืม
ค่ะดีใจมากดีใจและก็ภูมิใจด้วยค่ะที
อืม่
กระเป๋าเราได้ปังขนาดนี้นะคะและเป็น signature ของนราธิวาสด้วยค่ะ แล้วก็ได้กระจายรายได้ให้แก่ชุมชนไม่ใช่ว่า สมาชิกเฉพาะในชุมชนในหมู่บ้านเราอย่างเดียวคือเราพยายามเราเพิ่มสมาชิกค่ะตอน ก็เป็นเครือข่ายสร้างเครือข่ายอีก4หมู่บ้านนะคะ
อื
อืม
ม
ที่มาทำงานกับกลุ่มเราค่ะเพื่อกระจายรายได้ก็ถ้าคิดเป็น
อืม
ก็ประมาณเกือบ1,000 คนค่ะ
โอ
โอ้โห
ต่อที่กระจายรายได้ณจุดนี้ค่ะ
้ อืมหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มเราอย่างเดียวเราต่อยอดไปยังกลุ่มอื่นๆด้วย
อืม ค่ะ อืม
อืมจะได้เป็น
ค่ะคือเราสร้างเครือข่ายค่ะเพราะว่า
อ่า
ถ้าเฉพาะกลุ่มเรากลุ่มเดียวคือผลิตไม่ทันค่ะ
สุดยอดมากนี่แหละสิ่งที่เห็นได้ชัด
อืมนี่นะ ถูกต้องค่ะทีนี้กยะมองว่าการที่ท่านนายกลงพื้นที่มาเที่ยวใต้สุดใจในครั้งนี้เนี่ยค่ะทำให้คุณภาพชีวิตของคนชายแดนใต้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ คุณภาพคนในชายแดนใต้ดีมากเลยค่ะจากอย่างกลุ่มเรานี่จากปกติที่ชาวบ้าน ทำงาน เดือนหนึ่งได้คนละ1,000 2,000ตอนนี้ก็แค่วันสองวันนี้ก็เกินนั้นแล้วค่ะได้
อืม
อืม
สมาชิกแต่ละคนค่ะ
อืม
อืมต้องบอกว่ากะน่ารักมากตอนนี้พ่อกะแทบจะไม่ว่างเลย
ที่เป็นรายได้ให้ดีมากค่ะ
ใช่เพราะว่าก้าบอกแล้วว่าขนาดแอดมินเนี่ยต้องมีการสลับกันตอบเพราะตอบกันไม่ทันกันเลยทีเดียว
ใช่ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอบคุณประชาชนทั่วโลกหรือแม้แต่รัฐบาลยังไงบ้างคะที่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็นำกระจูดของเราเนี่ยมาช่วยสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณแรกๆก็ขอบคุณท่านนายกค่ะที่ ถือผลิตภัณฑ์เราไปเป็นพรีเซนเตอร์ ผลิตภัณฑ์เราอะค่ะ และก็ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศค่ะ ที่สนใจและก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของชาวบ้าน ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะที่ส่วนหนึ่งได้ส่งเสริม
อืม
ภูมิปัญญาของชาวบ้านไม่ให้สูญหายไปอะค่ะ และก็
อืม
อืม
ทางกลุ่มเราก็พยายามดึงเยาวชนที่ขาดรายได้ที่ไม่มีงานทำก็เข้ามาอยู่ในณจุดนี้เหมือนกันค่ะ
อื
ค่ะ
มน่ารักมากๆเลยค่ะกะยะค่ะอยากจะให้กะยะได้เชิญชวนและทีนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรากันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะถ้า นักท่องเที่ยวจะมาดูงานหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวข้องกับกระจูดก็เรายินดีค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจของใช้หรือว่าของที่ระลึกก็มาติดต่อกับเพจกระจูดรายาได้ค่ะ หรือว่าติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์ 0892988567 ค่ะ
ค่ะ
อืมหรือว่า Facebook ล่ะคะ
เบอร์โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอแล้ว
Facebook Fanpage ก็กระจูดรายานะคะก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ไปอุดหนุนกันได้เพราะราคาก็จับต้องได้
ใช่ราคาก็ไม่แพงก้าค่ะนอกจากกระเป๋ากระจูดที่เป็นกระเป๋าเอกสารที่ท่านนายกนำไปใช้แล้วอยากให้ถือโอกาสนี้กะได้บอกผลิตภัณฑ์อื่นๆของกระจูดรายาว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างคะเผื่อใครสนใจจะได้ไปเลือกซื้อแล้วก็ไปสั่งซื้อกันค่ะ
อืม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราก็คือเป็น ที่ราคาถูกสุดก็ประมาณ 40 บาท ก็มีค่ะเป็นของ
40 บาท
ให้ชำร่วยแต่งงานหรือว่าของชำร่วยงานเทศกาลต่างๆนะคะ แล้วก็มีกระเช้าก็เราทำกระเช้าตาม
ค่ะ
นี่
เทศกาลนะคะ ถ้ากระเช้าปีใหม่ก็เราทำกระเช้าปีใหม่ค่ะ
อืม
กระเช้าวันแม่แล้วก็ทำค่ะเป็นกระเช้าดอกมะลิเราทำตามเทศกาลนะคะ
อืม
และก็
อืม
ส่วนกระเป๋าก็ของเรามีหลากหลายค่ะ มี 30 กว่าแบบค่ะ
อืม
ทั้งหมดค่ะ หรือว่าลูกค้าจะออกแบบก็ได้ค่ะ อย่างกระเช้าลูกค้าต้องการขนาดเท่าไหร่กี่นิ้วสูงกี่นิ้วก็ระบุได้ค่ะ คือกลุ่มเรา
อืม
อืม
ทำให้ได้ค่ะ
อื
ออเดอร์ได้เลยอยากได้แบบไหนอยากได้ทรงไหนอยากได้ลักษณะไหน
ม เอารูปไปให้ดูได้เลยอยากได้ลวดลาย
เออ
ค่ะ
สีไหนก็ได้เหมือนกันกะยะจัดให้
ใช่
ถูกต้องราคาก็เริ่มต้นแค่40บาทเท่านั้นเองถูกมาก
สี ลาย
กะยะขากระซิบได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงกระเป๋าของนายกท่านนายกเนี่ยค่ะ
อืม
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ได้คะ
กระเป๋าส่งนายกก็ราคาอยู่ที่690 บาทค่ะ
โอ้โห
690บาทเท่านั้นเอง
ใช่ถูกมากคุณผู้ชมต้องนึกก่อนนะว่ากระบวนการขั้นตอนกว่าจะมาเป็นกระเป๋าทรงนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวให้กะเล่าเลยเพราะเห็นบอกว่ากระเป๋าหนึ่งใบที่เป็นกระเป๋าเอกสารต้องใช้หลายคนในการทำกะค่ะกระเป๋าเอกสารใบนี้เนี่ยกว่าจะสำเร็จรูปต้องใช้กี่กระบวนการคะ
อืม ค่ะ
ก็กระเป๋าใบหนึ่งก็มีกระบวน หกกระบวนการผลิตค่ะแล้วก็หกคนทำด้วยค่ะกระจายราย
หกกระบวนการ แต่ละคนเขาแบ่งหน้าที่กันยังไงคะ
ได้ เราแบ่งหน้าที่เป็นเราแบ่งเป็นชิ้นงานค่ะ
ค่ะ
อืม
คนไหน งานกุ้นก็ให้กุ้นไปคนไหนถนัดตัดแบบ ติดซิปซับในประกอบค่ะก็เราแบ่งชิ้นงานกันทำค่ะ
อืม
อืม
คือหกกระบวนการผลิตก็คือหกคนทำค่ะ
โอ้โห
โอ้โหตั้งแต่ไปหากระจูดมาแล้วก็เอาไปตากอีกอาจจะเอามานั่งเหลาอีกแล้วมาขึ้นศาลอีกโอ้โห
เออ แล้วเอามานั่งสานอีกเย็บมุมอีกขึ้นรูปขึ้นทรงอีกกว่าจะได้แต่ละใบ
ลวดลายอีกโอ้ถือว่ามันมีความแตกต่างกันเนาะเนี่ยก็อยากจะให้ทำความเข้าใจด้วยว่าทำไมราคาถึงประมาณนี้แต่ถือว่าถูกมากๆใช่ไม่แพงกว่าจะขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชมลองนึกดูนะ
ถูกต้อง จริงๆก็ไม่แพงนะ หลายคนอาจจะคิดว่ากระเป๋าที่นายกใช้ใช่ไหมอาจจะราคาหลักพันแต่จริงๆมันแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม อันนี้คิดว่าหลักพันเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะหลักร้อยนี่หลักสิบก็ยังมีเลยถ้าเกิดที่เล็กกว่านี้ก้าเห็นว่าเนี่ยนอกจากคนในชุมชนมาร่วมด้วยช่วยกันนอกจากเด็กที่ก้าบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นว่ายังมีผู้สูงอายุที่เขาแบบว่างงานหรือว่ามีเวลาว่างจากการทำสวนเนี่ยมาร่วมในการทำกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ
690 บาท อืม
ค่ะก็หลักๆก็ชาวบ้านในพื้นที่ของเราก็
อ๋อ อืม
ทำงานเป็นเกษตรกรนะคะปลูกผัก
อืม
ก็ผู้สูงอายุก็ว่างงานก็เลี้ยงหลานอยู่บ้านก็มาทำที่กลุ่มเราได้อะค่ะคือปกติก็ตอนนี้ก็เยาวชน
อืม
หรือว่าเด็กๆเรียนอยู่ป.6 ก็มาทำค่ะมีมาทำงานกับเราค่ะ
อืม
อืม
นี่แหละ
เราพยายามดึงเยาวชนดึงพวกเด็กๆเข้ามาเป็นส่วนร่วมค่ะเพราะว่าเราจะรักษาภูมิปัญญาที่พ่อแม่เราสร้างมากลัวจะหายไปอะค่ะเรา
อ๋อ อื
นี่
พยายามจุดนี้นะคะ
ม
ไม่ธรรมดานะคะขอแสดงความยินดีกับทางกลุ่มด้วยนะคะตอนนี้แล้วก็ส่งกำลังใจนะคะในการผลิตออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งกันเข้ามาอย่างที่บอกปังไม่ไหวเมื่อวานแซวก้าไปว่าได้ข่าวว่าปังไม่ไหวก้าบอกว่าไหวค่ะตอนนี้ก็ยังไหว
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> แสดงว่า หลังจากนี้เนี่ยกายัตต้องเตรียมตัวรับโทรศัพท์เพิ่มเติมนะคะเพราะอาจจะมีแฟนข่าวพี่ราบของเรานะโทรไปติดต่อสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมาก
ใช่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณก้ามากเลยนะคะที่มาบอกถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จของกลุ่มกระจูดรายาหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนำไกลไปโกอินเตอร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ